Self-love ยุคใหม่ เมตตาตัวเองอย่างไรให้ใจแข็งแรงไม่พังง่าย สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ใจที่ตื่นรู้พอดแคสต์ พอดแคสต์ที่จะพาคุณสำรวจความสุขที่ยั่งยืน ผ่านมุมมองของพุทธปัญญา เพื่อชีวิตที่สงบสุขและเข้าใจโลกมากขึ้น วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อที่หลายๆ คนให้ความสนใจมากๆ ในยุคนี้ นั่นก็คือเรื่องของ self love หรือการรักตัวเองค่ะ แต่เราจะมาดูกันในอีกมิติที่ลึกซึ้งมากว่าเดิม นั่นคือ เมตตาตัวเองอย่างไร ให้ใจแข็งแรงไม่พังง่าย พร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะทำไม self love ถึงสำคัญในยุคนี้ ในยุคที่เราเชื่อมต่อกันตลอดเวลาผ่านโซเชียลมีเดีย เราเห็นชีวิตคนอื่นมากมาย ความกดดันในการเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดหรือประสบความสำเร็จดูเหมือนจะสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ หลายคนอาจจะรู้สึกว่า เราวิ่งตามอะไรบางอย่างตลอดเวลา จนลืมไปว่า เราดูแลใจของเราดีพอแล้วหรือยัง ลืมที่จะให้ความรักความเข้าใจและความเมตตาแก่คนที่สำคัญที่สุด นั่นก็คือตัวเราเองค่ะ ถ้าเปรียบเทียบใจเราเป็นแก้วน้ำ เวลาเราเจ็บเราเหนื่อย ก็เหมือนน้ำในแก้วที่พร่องลงเรื่อยๆ ถ้าเราไม่เติมน้ำให้ตัวเองบ้าง แล้วจะเอาอะไรไปให้คนอื่นต่อ หรือจะเอาอะไรไปรับมือกับสิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้นอยู่รอบตัว นั่นที่เหตุผลที่การเมตตาต่อตนเองหรือ self compassion ไม่ใช่เรื่องความเห็นแก่ตัวนะคะ แต่เป็นพื้นฐานสำคัญของการมีชีวิตที่สมดุล และมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง เมตตาต่อตนเองตามหลักพุทธธรรม ในพุทธศาสนามีหลักธรรมที่เรียกว่าพรหมวิหารสี่ซึ่งประกอบด้วย เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา หลายคนอาจจะคุ้นเคยว่านี่คือหลักการที่ใช้กับผู้อื่น แต่จริงๆ แล้วจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดคือการใช้กับตัวเราเองค่ะ 1. เมตตา คือการปรารถนาให้ตัวเองเป็นสุข เมตตาไม่ใช่แค่รักตัวเองแบบหลงตัวเอง แต่คือปรารถนาดีต่อตัวเองอย่างจริงใจ อยากให้ตัวเองมีความสุข อยากให้ตัวเองพ้นจากความทุกข์ เช่นเวลาเราทำผิดพลาดแทนที่จะซ้ำเติมตัวเองลองพูดกับตัวเองว่า ไม่เป็นไรนะ ครั้งหน้าทำใหม่ได้ หรือทุกคนผิดพลาดกันได้ นี่คือบทเรียน แทนที่จะพูดว่า ฉันมันไม่เอาไหน ฉันทำอะไรก็พัง ลองนึกถึงเวลาเพื่อนสนิทเราทำผิด เรายังปลอบเขาเลยใช่ไหมคะ แล้วทำไมเราไม่ปลอบใจตัวเองแบบนั้นบ้าง ข้อที่ 2 การุณา หรือ compassion คือการปรารถนาให้ตัวเองพ้นความทุกข์ค่ะ เมื่อเราทุกข์ เศร้าหรือเหนื่อยล้า กรุณาคือการที่เราเข้าใจความทุกข์นั้น และปรารถนาให้ตัวเองพ้นจากความทุกข์นั้นจริงๆ เช่น เมื่อรู้สึกเหนื่อยก็อนุญาตให้ตัวเองได้พัก รู้สึกท้อก็ให้กำลังใจตัวเอง ไม่ใช่กดดันให้ตัวเองต้องเข้มแข็งตลอดเวลา การดูแลสุขภาพกายใจของเรา ก็คือการมีกรุณาต่อตนเองค่ะ มาฟังเทคนิคการฝึกเมตตาต่อตนเองที่ทำได้จริงในชีวิตประจำวันนะคะ ดูเหมือนจะง่าย แต่ในชีวิตจริง เรามักจะเข้มงวดกับตัวเองมากที่สุดใช่ไหมคะ นี่คือ 3 เทคนิคที่ทำได้ง่ายๆ ลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะ 1. ฝึกพูดกับตัวเองด้วยความอ่อนโยน หรือ self talk เวลาเจอสถานการณ์ยากๆ ลองสังเกตว่าเราพูดอะไรกับตัวเอง ถ้าเป็นคำพูดที่บั่นทอน ลองเปลี่ยนมาเป็นคำพูดที่ให้กำลังใจแทน เช่น ฉันทำได้ ฉันจะผ่านมันไปได้ หรือฉันกำลังเรียนรู้ การเขียนไดอารี่ระบายความรู้สึกก็ช่วยได้นะคะ เหมือนได้ระบายแล้วก็กลับมามองตัวเองด้วยความเข้าใจ ข้อ 2 ยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบ accept imperfection เราทุกคนล้วนมีข้อผิดพลาด ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ100%การยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเอง คือก้าวแรกของการมีเมตตาต่อตนเองค่ะ ผิดพลาดได้ เรียนรู้ได้ แล้วไปต่อค่ะ ข้อ 3 ให้เวลากับตัวเอง หรือ me time การดูแลตัวเองไม่ใช่ความเห็นแก่ตัว แต่คือการเติมพลังให้ตัวเอง ลองจัดสรรเวลาสั้นๆ ในแต่ละวันทำสิ่งที่ตัวเองชอบ ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือ ฟังเพลง ออกกำลังกาย หรือแค่นั่งเงียบๆ เมื่อใจเราได้รับการดูแลอย่างดี เราก็จะมีพลังใจไปดูแลคนอื่น และรับมือกับปัญหาต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ จำไว้นะคะว่า self love หรือการเมตตาต่อตนเอง ไม่ใช่เรื่องแฟชั่น แต่มันคือแก่นแท้ของการสร้างชีวิตที่แข็งแรง และมีความสุขที่ยั่งยืน เริ่มจากใจเรานี่แหละค่ะ เมื่อใจเราเต็มเปี่ยมด้วยความเมตตา เราก็จะส่งต่อความรัก และความเข้าใจนี้ไปยังคนรอบข้างได้ดีขึ้น ความสัมพันธ์ก็จะดีขึ้น และชีวิตก็จะสงบสุขขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ หากคุณผู้ฟังรู้สึกว่าอยากเรียนรู้เรื่องการดูแลใจ และการสร้างความสัมพันธ์อย่างมีสติ ให้ลึกซึ้งกว่านี้ ติดตามพอดแคสต์ของเราในตอนต่อไปนะคะ เราจะนำหลักธรรมที่เข้าใจง่าย และนำไปใช้ได้จริงมาแบ่งปันกันอีกเรื่อยๆค่ะ แล้วคุณผู้ฟังมีความคิดเห็นอย่างไรกับการฝึกเมตตาต่อตนเองบ้างคะ หรือมีเทคนิคอะไรที่ใช้แล้วได้ผลดี คอมเมนต์มาแบ่งปันกันได้ในทุกช่องทางของเรา สำหรับวันนี้ เดียรนา หรือใจที่ตื่นรู้ ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีค่ะ